สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแกะของเล่น
สวัสดีค่ะ
ของเล่นมันเยอะ
ของเล่นมันเยอะใครสั่งมาเนี่ย
มันมาเอง
มาแกะของภาคสอง <laughs> มันมาเอง มันต้องมีคนสั่งสิลูกแล้วมันถึงจะมา ภาคสองต่อจากรอบที่แล้วเยอะมาก
ก็นี่
อ่ะเอาอันนี้แกะอันแรกเลยแล้วกัน
ว้าว
เดี๋ยวหมาม่ามาเจซี่แกะก่อนนะ
ว้าว
มันคืออะไรครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ชิชูเปียก
ทิชชู่เปียกไหนแกะดูสิ
เนี่ยจะได้แกะลังแกะอยู่เนี่ย ชึบ ชึบชึบ ชึบ ว้าว
ไม่ต้องแกะแบบนั้นสิลูก
ดูสิ
อ่ะ ไม่ต้องแกะแบบนั้นสิ
มันจะเป็นชิชูเปียก
รู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องแกะของป้าฟงลูกอ่ะทิชชู่เปียกนะคะชิ้นแรกเอาตัดเท้าต่อมาลูก
โอเค
โอเคอันนี้อะไรเอ่ย
มันน่าจะเป็นตัวอะไรนะ
เป็นตัวอะไรนะ
มันเป็นอะไรนะ
เป็นตัวอะไรนะแกะดูสิ
มันจะเป็นอะไร เฮ้ย
มันคือ
ถุงอ่ะ
ถุงอ๋อกระเป๋าเขาลูก
ถุงกระเป๋าใส่ขนม
กระเป๋าใส่ขนม อ๋อเวลาเราไปเซเว่นใช่ไหมไหนเยยังไม่ได้ดูเลยหยิบมาดูสิ
ใช่
ไปไหนแล้วว่ายังไม่ได้โชว์ท่านผู้ชมเลยนี่ถุ
เลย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 แล้วก็ให้ลูก
งเอาไว้พกเวลาไปซื้อของใช่ไหมอันนี้มีแกะ ยังไม่หมด
ว้าว
<laughs> ยังไม่หมดถึงขนาดทำคลิป2ได้เลยเห็นไหม
ลูกไม่เลย อุ้ย
เอ้ยแกะดูสิโอ้มันคือ
อ๋ออัน นี้ยาของลุงเพง
ยาของลุงเพ้งเขาเรียกยาอะไรลูก นี่ Fisherman Friend เห็นไหมสั่ง Shopee ก็ได้นะ1 บาท อ่ะต่อมา วันนี้อุ๊ย ของก็เหลือไม่เยอะแล้วล่ะเพราะว่าทยอยส่งมา
มันจะเป็น
ที่จริงๆมันยังมีอีกล่ะค่ะแต่ว่ามันอยู่ อะไรอะลูก
มันจะเป็นที่
ไหนมาดูสิ
มันจะเป็นที่นะมันจะ
อ๋อกระเป๋า
กระเป๋าอะ
อ่ะซิแกะดูสิ
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
นี่ กระเป๋าสำหรับเดินทางมองเห็นไหม
ว้าว
บาทเดียวสมัยก่อนหนึ่งใบเป็นร้อยเดี๋ยวนี้เหลือบาทเดียว
ว้าว ว้าว ว้าว
แกะดูสิใช้ยังไง
ว้า
แกะดูสิ
ว
โอ้โหสีสวยมากเลยรู้ไหมหม่าม้าซื้อมาทำไมเนี่ย ฮะ
มันจะเป็นแสงมันจะเป็น
จริงๆมันเป็นที่เก็บรองเท้านะแต่ว่าหม่าม้าซื้อมาไม่ต้องลูกหม่าม้าจะเอาไว้ให้ลูกใส่ของเล่น
ใช่
ของเล่นลูกกันรกมากเต็มห้องเลย ฮะ
เดี๋ยวลูกไปเอาของเล่นใส่ก่อนนะ
เอาจะสาธิตเหรอ อ่ะสาธิตไหมไม่ต้องสาธิตใช่ไหม อันนี้แกะยังอันนี้แกะไปแล้ว
ชึบ
ของที่เหลือจากนี้ก็คือจะเป็นของที่ส่งมาจากเมืองจีนละมัน
ไม่มีอ่ะ
จะช้ากว่าไม่มีก็แกะแล้วไงลูก สวัสดีครับสวัสดีทีลูกเจซีทำอะไรอยู่ลูก
หมด จะได้แกะของเล่นดู
โอ้ ฮึบ อะไรเอ่ย
ว้าว โอ้
<laughs> เสื้อสายเดียวอันนี้ได้มา9 บาทของหมอมาเอง อันนี้อ่ะ โอ้อันนี้อันใหญ่อันใหญ่เด็กก็ให้แกะอีกทีนึง
ชึบ
ชึบ
ว้าว
มันคืออะไร เอ้ากระเป๋าอีกใบหนึ่ง
กระเป๋า
กระเป๋าแกะดูไหม แกะไหม
ไม่แกะ
ไม่แกะของหมอมาเองนั่นน่ะอ่ะนี่อะไร อ๋อ โอ้เยอะเลย
มันก็น่าเป็น ทิชชู่เปียกอีกอ่ะ
ทิชชู่เปียกของป้าฟงอ๋อ
ดุ่ม
อ่ะ
มัน
แกะ เฮ้ย เอามันคือ อะไรครับลูก
คือกระเป๋าดอกไม้สวยจ้ะ
กระเป๋าเอาไว้สวยจังเอาไว้ใส่ดินสอ1 บาทเนี่ยเอาไว้ใส่ของ เอาไว้ใส่ของในกระเป๋าอีกทีหนึ่งนี่พกไว้เห็นไหม
ให้มันน่ารักอะ
แล้วมันน่ารักไหม น่า รักอ้าวอันนี้ใหญ่ๆ
ว้าว
อะไรเอ่ย
เป็นรองเท้า
ใช่เหรอ ฟึบ
ดูสิ
โอ้ยดูสิคุณ บาทหนึ่ง
รองเท้า
ดูเบอร์45อันนี้1 บาทนะเป็นพื้นยางแล้วก็ตัวนี้เป็นกำมะหยี่นิ่มๆว้า อ้าว เด็กสนุกไหมครับ
สนุกอะ
สนุกไหมครับ
ชื่อ นี่มันอะไรเนี่ย
เนี่ยมันอะไรเนี่ย ใจเย็นๆสิ ค่อยๆสิลูก อ้าว โอ้ นี่ตัวมันอยู่นี่
ตัว
มันคือ เดี๋ยวมาดูก่อนนะ อ๋อมันคือแผ่นแปะเท้าลูก
มันแปะ
เอายังไม่ได้ดูตัวมันเลยอันนี้แผ่นแปะเท้านี่ก็1 บาทนะดูเขาประหยัดค่าส่งเนาะ
มันแปะเท้า
เราก็แยกชิ้นส่วนมาแล้วก็ใส่ซองเล็กๆนี่
จุ๋ม
อันนี้ของป้าฟงลูกอ้าวอันนี้แกะยัง นี่เด้อ อ้าวโอเค อ่ะอันนี้โอ้อันนี้ของหมาม่าเอง อันนี้อะไร โอ้ เขาเรียกอะไรลูก มะขามหยี
มะ ขาหยี
<laughs> กินได้ไหม
ไม่ได้
เอ้ย อันนี้ ของกิน
อันนี้
1 บาท อันนี้ อ๋อได้มา2อันแฮะ
นะ
นี่อันละบาท2อัน อันนี้อะไร มาใหญ่จัง
ว้าว
อันนี้ด้วยเหรออ๋อมีของแถมด้วย นี่อะไร หม่าม่าสั่งอะไรไปเนี่ย อ๋อ มาดูร้านก่อน Lucky Packing อ๋อ สั่งไปตอนไหนไม่รู้
ว้าว
ว้าวมันเอาไว้ทำอะไรครับลูก
มันเอาไว้
เอาไว้หนีบถุงเวลาที่เราแกะขนมแล้วอ่ะแล้วก็หนีบอันนี้ของหม่าม้าเอง เครื่องหนีบถุงซีลถุง
แกะแล้วทีนี้ก็หนีบเลยนะ
ใช่เครื่องหนีบถุงซีลถุง นี่อันนี้ไม่บาทนะอันนี้สั่งมาต่างหาก อันนี้นะคะ
หนีบไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่ นี่ถุงแบบนี้แล้วก็หนีบนี่ นี่ เวลาหนีบเอาคุกกี้ใส่ถุงซีลถุงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนีบ มองเห็นไหม ที่จริงมันเป็นไอตัวหนีบผมนะหนีบผมอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็เอามาใช้อะแดปมาเป็นหนีบ ถุงคุกกี้แบบนี้ ก็ใช้ง่ายสะดวก
มาดูสิ
ของ ส่วนที่เจซีถื
ชิบชิบชิบ
ออะไรอยู่ลูก
ไม่เหมือนจระเข้เลยอ่ะ
เหมือนจระเข้เหรอ
มาดูมันงับนะ
น่ากลัวไหม
มันเป็นของเล่นนะ
เหรออ่ะเหลือ2อันสุดท้ายแล้วลูกเหมือนกันเลยอันเท่ากันเลย
มันเป็นของเล่น
มันเป็นของใช้ลูก
มันเป็นของเล่นใช้
ใช่
มันไม่ใช่
มีใครทักมาสวัสดีครับเจซีสุดหล่อสวัสดีสวัสดียายเก่งหน่อยเลยลูกสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับ
ยายเก่ง
ยายเก่ง
ยายเก่งสบายดีไหม
ไปดีไหม
โอ้ ดูสีสิ นี่ของใครเนี่ย อ๋ออันนี้ของป้าโป้งลูก อะไรหล่นลูก ของป้าโป้งกล่องรองเท้า1 บาท นี่ บ้าวมีฝาด้วย
ดูมันงับนะ
ของแต่ก็สั่งมานะ
ดูมันงับ
กล่อง1 บาท
ดูมันงับนะ
นี่แล้วก็จะพับต่อ
มาม่าดูมันงับ
อ่ะงับเสร็จหรือยังเสร็จแล้วจะได้ไปปิดไลฟ์แล้วเนาะ
ชิบ ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จทำไมยังอยากไลฟ์ต่อเหรอ แล้วเจซีมีอะไรจะคุยกับ
มันจะมีอัน
ท่านผู้ชมไหม
ของเล่นของเจซีอยู่ไหนอะ
ของเล่นของเจซีก็มาหมดแล้วไง ก็มาครบแล้วของเล่นของเจซีอ่ะ
ไหน ไหนอ่ะ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว ก็มี
กล่องนั้นเป็นกล่องอะไร
กล่องนั้นเป็นกล่องรองลูก
กล่องรองอะไรอ่ะ
กล่องรองขากล้องไง นี่อันนั้นของป้าฟงอันนี้ของมาม่าสีขาว เห็นไหม
อันนั้นอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ อันนี้เป็นวงกลมลูก
อันนั้นเป็นอะไรอ่ะขอบอก
หมดแล้วสำหรับล็อตนี้อันต่อไปเนี่ยก็คงมันจะเป็นย่อยๆแล้วล่ะไม่ได้มาไลฟ์แบบนี้
อันนั้นอะไรอ่ะ
เอกสาร
เอกสารเหรอ
ใช่ใช้ไม่ได้วันนี้ก็มีเท่านี้เนาะ นี่2ชิ้นนะ
ของบ๊อบเป็นอะไรอ่ะ
3 ชิ้น 4ชิ้นไหนหยิบมาดิลูก นะไม่เอาหยิบถึงไหม นี่5นะ นี่6อันนี้ไม่เอาลูกเอาตัวมาสิ7แกะอันนี้ให้ดูดีกว่า
เกือบ
8แล้วลูก8แล้วหยิบมาอีกลูก <laughs> ใส่ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย มันเป็น free size อ่ะ1 บาทก็เลยลองซื้อมาดูคุณ ใส่ไปไหนมาไหนไม่ได้ก็ใส่นอนก็ยังดีเด็กครับมาปิดไลฟ์เลยลูก สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว ทางนี้ลูกทางนี้สิ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย แล้วพบกันค่ะ